ด่วนนะครับ ล่าสุดบอยเขมรดีใจนะครับ บอกว่าจะเปิดด่านวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ โอ้โห งานนี้นะครับ บอยบอกว่า หลังจากที่เขมรนะครับ ที่ปิดด่านไปนะครับ ไม่ได้ขายของนะครับ บอยบอกของค้างสต็อก ไม่มีคนซื้อ ไม่มีคนใช้นะครับ งานนี้นะครับ บอยก็เลยดีใจนะครับ ไทยจะเปิดด่าน ซึ่งอันนี้บอยได้ข้อมูลมาจากไหนก็ไม่รู้ หรือว่าหลอกประชาชนของตัวเองนะครับ หรือว่าหลอกคนเขมรด้วยกันนะครับ โอ้โห งานนี้ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับว่าเขมรเนี่ยจะว่าไทยเนี่ยจะเปิดด่านให้เขมรได้มาขายผัก ขายของกิน ขายอาหารในประเทศไทยเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
ข่าวดีนะ ของปีหกเก้าเลยนะ ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย เราจะเปิดด่านกันแล้วเนาะคือใครที่แบบไม่ได้ขายของมาหลายเดือนเลย จะครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยนะก็จะได้ขายแล้วนะของที่แบบมันเหลือในสต็อกนี่แบบมันขายไม่ได้อะก็ยินดีด้วยนะ วันที่สามสิบเอ็ดธันวา ปีหกเก้าเนี่ย เราตกลงว่าจะเปิดด่านกันนะ แก้วถูกนะ ยินดียินดีด้วยพวกมึงนะวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยสามสิบเอ็ดกุมภานะมึงนะจะมีการเปิดด่านนะให้สินค้าของพวกมึงเนี่ยเข้ามาประเทศกูได้แล้ว ยินดีด้วยนะคนที่แบบไม่ได้ขายมาแบบโอ้โหหลายเดือนเลยจะได้ขายของสักทีแล้วเย้
นี่แหละนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่บักบอยนะครับ ออกมาบอกว่าจะเปิดด่านนะครับ ออกมายกมือยกไม้ยกมือไหว้นะครับ บีบน้ำตานะครับ ขอร้องให้ไทยเนี่ยนะครับ เปิดด่านนะครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ งานนี้นะครับ คนเขมรก็แห่ดีใจนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องนี้นะครับ อาจจะเป็นการหลอกลวงคนในประเทศเขมร ก็ได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ ออกมานะครับ ทางการไทยนะครับ ยังไม่ได้บอกว่าจะเปิดด่านนะครับ ยังไม่ได้บอกว่าจะรับคนเขมรเข้ามาในประเทศไทยโดยง่าย ๆนะครับ เพราะสิ่งที่คนเขมรทำที่ผ่านมานะครับทำให้ คนไทยเนี่ย ต้องจดจำนะครับ เพราะว่าเขมรทำแสบมากทำกับคนไทยนะครับ แล้วพอสุดท้ายนะครับจะมาอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากไทย ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟนะครับ พวก ผักหญ้านะครับ พวกการตลาดขายไม่ออกนะครับ ตลาดสดตลาดแห้งตลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอขายไม่ออกนะครับ ก็อ้อนวอนไทยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ไทยปิดด่านนะครับ งานนี้เขมรก็ไม่มีเงินนะครับ ไม่มี การหมุนเวียนเงินนะครับ แล้วจะบอกว่าที่ผ่านมานะครับ จะบอกว่าแบรนด์เงินไทยนะครับ แบรนด์ สินค้าไทยนะครับ แบนทุกอย่างนะครับ งานนี้นะครับ จะแบนเงินไทยนะครับ แบนสินค้าไทยนะครับ แบนเงินไทย แบนทุกอย่างที่เป็นของไทยนะครับ แต่พอไทยเนี่ยไม่ใช้จ่ายไม่ซื้อไม่ขายนะครับ ไม่เปิดด่านก็พากันนะครับ ออกมาดิ้นทุรนทุรายนะครับ เพราะว่าเดือดร้อนกันไปหมดนะครับ ทั้ง ประชาชนเขมรนะครับ ที่ติดชายแดนไทยนะครับ หรือว่าอยู่ ไม่ติดชายแดนไทยก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ ฝากพี่น้องคอมเมนต์มามีความคิดเห็นยังไงนะครับ เขาตอนนี้นะครับ เขามาอ้อนวอนอยากให้พี่น้องเปิดด่านแล้วนะครับ
ช่วงบทขยี้เขาบอกโอ้ยนี่ล่ะ สี่สิบ ปีที่รอคอย
อุ้ยครับพี่น้องมันหลอกประเทศมันหลอกคนไทยห้อง สับมัน สับมัน ไม้แข็งๆอ่ะมีไม้แข็งๆอ่ะ มันหลอกคนไทยห้อง สับมัน สับมันโอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง
คือไม่ดราม่าเนาะแต่มันก็สะใจดีอ่ะเออเพราะว่าคืออะไรตอนที่
อืม อืม
สี่สิบ ปีที่แล้วเขาพยายามทวงถามเขาบอกว่า อยากได้ก็มาสิแต่เจอระเบิดนะนี่บางคนก็ยิงปืนไล่ด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยนั่งร้องไห้ทำอะไรไม่ได้เลยจนในที่สุดขอบคุณพี่ๆทหารที่มาช่วยบดขยี้เอามันออกไปกวาดออกไปให้หมดเหลือแต่พื้นที่นี้จะได้ทำการเกษตรทำมาหากินให้กับลูกหลานรุ่นต่อๆไปนะคะนี่คือการทำลายพื้นที่สิ่งปลูกสร้างต่างๆของกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตยของไทยค่ะ
อืม พอทำลายแล้วอะค่ะคุณผู้ชมก็ต้องมีการวางพื้นที่ให้ชัดเจนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าตรงไหนฝั่งไทยตรงไหนฝั่งกัมพูชาภารกิจเนี่ยคือพี่ๆทหารเนี่ยเขาก็จะมีการใช้ตัวของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ คือทำงานทั้งวันทั้งคืนพี่ปุ้ยคุณผู้ชมนี่คือการเอาตู้คอนเทนเนอร์มาพักไว้ตรงนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการขนไปอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งก็จะไปวางสามจุดด้วยกันบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วบ้านคลองแผลงนะคะซึ่งก็เป็นจุดที่ถือว่าเป็นพื้นที่ของไทยเราเนี่ยแหละแต่กัมพูชารุกเข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยพอวางเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยกว่าจะขนไม่ได้เนี่ยต้องบอกว่ามันต้องใช้ระยะเวลานะคะคุณผู้ชมคือรถของทหารเนี่ยเขาจะมีอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็มีสนับสนุนจากภาคเอกชนเข้ามาก็เรียกว่าต้องทำทั้งวันทั้งคืนและถามว่าเบื้องต้นความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วทางกองกำลังบุรพาอัปเดตให้เราฟังบอกว่าสามารถติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์ไปตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานเสร็จสิ้นตามแผนที่วางเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนความเคลื่อนไหวที่บอกว่าแนวที่วางตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ยังเรียบร้อยดี
ค่ะ อืม
พอวางเสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นแนวเห็นแบบไกลๆเลยพี่ปุ้ยคุณผู้ชมว่ามันจะมีตู้คอนเทนเนอร์วางคล้ายๆรั้วค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่เจอนะว่ามีทหารกัมพูชาหรือว่าชาวกัมพูชาเข้ามารวมตัวกดดันหรือว่าก่อความวุ่นวายแต่อย่างใดซึ่งมันจะมีคลิปนะคะที่เจ้าหน้าที่ทหารไทยเองยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่และตรึงกำลังเพื่อดูแลความเรียบร้อยตลอดแนวเส้นสีน้ำเงินนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพล่าสุดที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนว่าแนวของตู้คอนเทนเนอร์ที่วางเอาไว้เนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารที่บอกเลยว่าเรา ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและพยายามทำให้แนวเนี้ยมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรักษาแนวเส้นอธิปไตยหนึ่งต่อห้าหมื่นคุณผู้ชมที่เราเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าเรายึดถือตามนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนทางพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศนะคะเมื่อวานนี้ท่านก็ลงพื้นที่ไม่ได้เจอหน้าเจอตาตอนนี้กลับมาแล้วคือท่านปฏิบัติภารกิจอยู่นะคะท่านก็บอกว่าเนี่ยบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะคะควบคุมพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อืม
ตอนนี้เหลือแค่การจัดระเบียบใหม่เสริมความมั่นคงพร้อมส่งมอบให้กับชาวบ้านที่บอกว่าเสริมความมั่นคงคืออะไรคือการวางกำลัง
อืม
ไม่ให้มีแบบพวกไม้เมยอะไรของกัมพูชามาตีทางเจ้าหน้าที่อีกตั้งด่านแล้วก็เคลียร์ทุ่นระเบิดต่างๆให้ปลอดภัยก่อนนะคะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับสถานการณ์ในพื้นที่แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเช้าวันนี้ที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเป็นอย่างไรฝ่ายปกครองเขาบอกว่าก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้เพราะผลพวงจาก
อืม
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ยังมีอยู่ติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากน้องโป้งสุวิพัฒน์รายงานสดนะคะจากสระแก้วเชิญน้องโป้งค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บ้านหนองจานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอโคกสูงนะครับได้ระดมกำลังกันเข้าไป big cleaning ให้กับเจ้าของบ้านนะครับที่พังจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาพร้อมทั้งมีการประเมินความเสียหายนะครับก่อนที่จะมีการนำรถกระเช้านะครับขึ้นไปเคลียร์ในส่วนของจุดที่อยู่สูงจากหลังคาบ้านนะครับซึ่งที่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถปีนขึ้นไปได้นะครับเนื่องจากมีความเกรงว่าโครงสร้างจะพังถล่มลงมาจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ยิงเข้ามาช่วงที่มีการปะทะตลอด ยี่สิบ วันนะครับพร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่สำนักโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดสระแก้วเองนะครับก็ยังได้ ลงพื้นที่มาในครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อตรวจสอบความเสียหายเพื่อที่จะมีการประมูลมูลค่าการซ่อมแซมนะครับก่อนที่จะมีการจ่ายเงินชดเชยและเยียวยาให้กับเจ้าของบ้านในแต่ละรายในระยะต่อไปครับ โดยเจ้าของบ้านที่รับความเสียหายนะครับยังบอกกับทีมข่าวนะครับว่าเท่าที่ได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับและประเมินความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยบ้านของตนเองนะครับถือว่าเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกอย่างพังเสียหายทั้งหมดรวมถึงรถยนต์ด้วยนะครับแต่จากที่ตนเองนะครับประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นส่วนตัวนะครับ มีมูลค่าถึงสองล้านบาทซึ่งวันนี้ก็ยังดีใจนะครับที่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเคลียร์ซากของตัวบ้านที่พังลงมาเพราะว่าหากจะซ่อมนะครับก็ต้องซ่อมใหม่หมดทั้งหลังเลยส่วนเรื่องเงินเยียวยาก็อยากให้มันเหมาะสมสมน้ำสมเนื้อที่สุดเพราะว่าที่ลงทุนไปนะครับและมีการเสียหายเนี่ยก็คือน้ำพักน้ำแรงที่สร้างมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะไว้ให้เป็นบ้านไว้อยู่อาศัยนะครับแต่กลับต้องมาเสียหายจากสงครามครั้งนี้ครับ
ก็เท่าที่ทราบจากการประเมินของเจ้าหน้าที่นะคะก็คือเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเท่าเท่าที่คุยกันไปเมื่อวานเมื่อวันก่อนค่ะ ก็คือเสียเสียหายทั้งหลังค่ะเพราะว่าอะไรก็พังหมดเลยค่ะ
ประเมินราคาได้ไหมพี่
ประเมินราคาถ้าที่เราคร่าวๆที่เข้าไปแจ้งความก็ประมาณทั้งหมดรวม ทรัพย์สินของเราก็อยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าบาทอะค่ะ ก็อยากให้ให้รัฐเยียวยาให้ให้เหมาะสมที่สุดอะนะคะเพราะว่าเราก็ น้ำพักน้ำแรงของเราทั้งชีวิตที่
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของชาวบ้านแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับเพราะว่าในตอนนี้ทั้งในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วรวมถึงบ้านคลองแผงในส่วนของอำเภอตาพระยานะครับตอนนี้เราสามารถวางติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์ตลอดแนวชายแดนได้เบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังและเฝ้าระวังความปลอดภัยตรงบริเวณตู้คอนเทนเนอร์นะครับ